จุ่มหนึ่งครับผม
ป๊าดพี่ ตั้งแต่พี่ไปเลยครับพี่
แม่นบ่
พี่พูนยายไปหอดขาเจ้าเลย พี่
เอาตรงนี้ก่อน
อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับวันนี้อุ้ย หมานเป็นหมานครับผม
เข้าหมดเลยบ่
ได้อยู่ดอกนี้ โอ้ สองดอกเป็นบ่ได้ วันนี้พ้อเต่าละหมานเลยเนาะ
แม่น
พ้อเต่าเราเห็นมาเรื่อยๆเลยครับ
พ้อเต่าปลา ตาเป่า
นี่ อุ้ย ดอกเห็ด
ขาอวบ ขาอ้วน
ขาอวบ ขาอ้วนแฮงครับ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆครับผมในกระตา ปกติผู้นี่จะบ่ค่อยเห็นเลยครับ แต่ว่าพวกนี้ พี่จุ่ม พี่จุ่ม เฮ้ย พี่จุ่มเลยครับ
อุ้ย งามเลย
แม่นพี่ จุ่มหนึ่งครับ แล้วก็พี่จุ่มหนึ่ง
เอาได้เห็นบ่
เอาได้อยู่ อยู่ใต้น้ำมันก็มีว่าวเลย
แม่น
มึงเอาเพิ่นขึ้นมาละ
เปื่อยทิ่ม
แม่น
หาเลาะข้างคันคูครับ แม่น ปกติหลายเนาะ
แม่น ปกติหลายเนาะคู่นี่ ช่วงนี้ก็ช่วงนี้หลาย แต่ปีนี้บ่เห็นเลย
ป๊าด
โอ้ย มึงเนี่ย พี่
เป็นขอเลยครับผม
แม่นเบิดเลยครับผม
พูด พูด เปิดแน่ เปิดแน่
โอ้ย เนี่ยครับ
อุ้ย อีพ่ออีแม่
อุ้ย พี่
พูด
พี่
ฟังผมมีบ่
ฟังผมบ่มี มีสุดแค่นี้ครับผม
ลองไปเบิ่ง
ไปเบิ่งทางผม
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แล้วพอมาเก็บ
ย้ายมาแท้
มีบ่
บ่มีเลยบ่าวเอ้ย
มา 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 มาเก็บมา อุ้ย โพดโพ หมู่นี่บักใหญ่เลย
ยังว่าบ่ผิดหวังคู่นี่ยังวะ
โอ้ย
ก็ยังแม่ดอกเห็ดงามงามครับผมเนี่ย เนี่ย
อุ้ย ข่อยสะออน
เป็นสันๆเลยบ่าวเอ้ย เบิ่งเนี่ย
เอ้ย
นี่เป็นยุ่มนี่จะบ่ได้เครื่องโลบ่าวเอ้ย
บ่ว่าแล้ว
อุ้ย นี่ดอกเห็ดขาเห็ดครับ ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลย นี่ล่ะ
งามครับงามนี่
งามแฮง คู่นี้บ่ผิดหวังอีหลีครับ นี่ครับ จะเบิ่งดอกหน่อยที่ระบาข้างหลัง พี่ แต่พี่แมนเบิดเลย พูน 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 เป็นใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวน้อยๆก็ขึ้นแซมมาเรื่อยๆครับ
นี่ปวดโพเนาะ
นี่ เอาออกไปพุ่นเลยป่ะ
ไปไปไปเบิ่งหม่องพุ่นก่อน หันเจ้าฟ้าโพด
แม่นครับ ครับ แม่บ่เห็นว่าหั่น
ฟังนี่ล่ะ
ข้างนี้ก็บ่เห็น นี่ได้ดอกเดียวนี่
โอ้ย
เอานี่ได้ดอกเห็ดน่ะว่า
ใส่
พี่ พี่ มานี่พี่ พี่
โอ้ย เห็นบ่
โอ้ยยังดอกน้อยเบาได้อยู่ดอกนี่
เอาไว้ซะ
ตัวนี้เอาไว้ก่อนเนาะ นี่ก็แม่นเด้
ไว้มื้ออื่น เดี๋ยวเข้ามารอเบิ่ง
แม่นมื้ออื่นก็สิมาเอาตัวที่ดอกกำลังสิเอาได้เนาะ
แม่น
นี่ว่าทางบ่มี สองสามดอก
มีอีกบ่
มี โอ้ย สี่ดอก ดอกน้อยก็มี อุ้ย ว่าแต่บ่มีหลายเห็นบ่ พี่ โอ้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  ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่ โอ้ย
งามแฮง
นี่
ขาวจั๊วะ
ที่ละน่ะดอกบานครับผม นี่จุ่มเดียวครับ งามเลย เก็บไปเก็บมาจะเต็มตาเลยครับ
แม่นครับ มีอีก มีอีก มีบ่